สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ้ย ใครที่ ดูคลิปแล้วบอกว่าไม่เข้าใจ ก็พยายามดูนิดนึงนะคะ พยายามทำความเข้าใจกันนิดนึง ในการแจกอะถ้าเป็นการแจกแบบให้แอดไลน์คือหนูจะบอกเวลาในการรับแล้วก็บอกโค้ดอั่งเปา เราก็แอดไลน์ไปแล้วก็ไปใส่โค้ดอั่งเปา แล้วก็ ใส่โค้ดอั่งเปา แล้วก็กดส่งตามเวลาที่บอกในคลิป ลิงก์อั่งเปามันก็ขึ้น แต่ถ้าเราไม่ดูคลิปเราแบบ เอ้ยโค้ดอั่งเปาได้แล้ว เราก็ไปใส่โค้ดอั่งเปา พอถึง เอ่อพอมันยังไม่ถึงเวลา มันก็ไม่ขึ้นลิงก์อั่งเปาให้นะ เราก็อ่านนิดนึงว่าสาเหตุที่เราไม่ได้เพราะอะไรนะคะ วันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการแจกแบบให้แอดไลน์นะคะ ใครที่ยังแอดไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบนะ จะได้เข้าใจ เพราะว่ามีบอกวิธีการรับทุกอย่างแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องถามเพื่อนเนาะ เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีในวันนี้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกในวันนี้คือคำว่า ไปรษณีย์ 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 ก็ตามนี้นะคะ คำเดียวสั้น เอ่อ คำเดียว ใครยังพิมพ์ว่าไปรษณีย์ไม่ถูกไปค้นหาว่าเขาพิมพ์กันยังไง แล้วก็ไปใส่ที่ไลน์ได้เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการแจก Wallet ฟรี ใครชอบก็กดติดตามช่องไว้นะคะ วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี นี่ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ